เฮ้ย แล้วผมขี่แมงป่องไงโอ้โหคนมันโอ้โหโอ้ยอุ้ยแอบขนลุกเหมือนกันนะทุกคนนะในนี้มีใครที่ไม่ชอบแมลงเนี่ยอาจจะแบบอาจจะมีหลอนๆนิดนึงทุกคนนะอู้ดูดิว้าย มาทุกคนนะเดี๋ยวในคลิปนี้ทุกคนนะครับเดี๋ยวเรามารีวิวสำหรับอีเวนท์ที่จะเข้ามาใหม่ใน patch สี่จุดสอง กันทุกคนครับนี่ผมนี่มีเกียรติมากถือว่าเป็นเกียรติมากๆเลยทุกคนที่เราได้มารีวิวในคลิปนี้ทุกคนนะครับไหนดูซิว่าเป็นยังไงทุกคนฮะโอ้ยทุกคนโคตรลังเลยอะรอบนี้ทุกคนนะเห็นว่าเป็นธีมเกี่ยวกับพืชนะทุกคนนะไม่แน่ใจว่าพืชล้างโลกหรือเปล่านะ <laughs> ดูดิโคตรสวยเลยนะทุกคนนะแต่ผมลงที่โพชิงกิกันแล้วกันทุกคนนะไม่แน่ใจว่าธีมรอบนี้เนี่ยคือเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นนะทุกคนแต่ว่าทำให้ต้นไม้เนี่ยมันมาขนาดนี้เลยนะทุกคนนะก็ค่อนข้างอลังการมากๆนะทุกคนนะไปทุกคนเดี๋ยวเราไปลงที่โพชิงกิกันแล้วกันทุกคนดูที่ว่ามีอะไรเพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยมันมีเป็นส่วนของเหมือนเป็นรูปปราสาทนะทุกคนเนี่ยมันเขียนว่าอะไรอะมอแมนชั่นเนี่ยทุกคนเนี่ยอ่ะทุกคนเดี๋ยวไปดูหน่อยสิ อืมโหรอบนี้อีเวนต์เกิดที่โพชิงกิเลยเหรอเอาดีนะเป็นไงนี่ ไม่มีความโอเคไม่มีความดีมากแจ๋วมาก อุ้ยอุ้ยตรงนี้มีของด้วยเหรอ เออเออดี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 ไหนดูซิ เฮ้ยคนข้างหน้ามาเฮ้ยมีคนมา เดี๋ยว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  ทุกคนมันยังไม่ได้เอ้ยผมยังไม่ได้ปืนเลยอะปืนไปไหนหมดอะ เฮ้ยเอ้า ไหนปืนอะ ขออนุญาตนะครับน้องอุ้ย อะไรอะ เมื่อกี้คืออะไรขึ้นมา โอเค น่าจะมันยังไม่นี่ทุกคนเขาบอกว่าเวอร์ชันนี้เวอร์ชัน beta ทุกคนครับคุณภาพเกมมันอาจจะยังไม่สมบูรณ์ทุกคนนะเมื่อกี้อาจจะแบบของยังไม่โหลดทุกคนอ่ะเดี๋ยวเราดูรอบๆไปก่อนนะทุกคนนะ อุ้ยทุกคนผมมีผมมีรูปแมงป่องอ่ะคืออะไรอ่ะผมขอดูได้ไหมแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เห็นเลยนะทุกคนก็คือไม่มีบอกว่าตอนนี้คนในนี้มีกี่คนนะทุกคนนะไม่ได้มีบอกเหมือนแบบอีเวนต์ล่าสุดนะทุกคนนะ โอเคเดี๋ยวเราลองดูซิว่าอะไรคือเรียกแมงป่อง เฮ้ย แล้วผมขี่แมงป่องไงโอ้โหคนมันโอ้โหโอ้ย อุ้ยแอบขนลุกเหมือนกันนะทุกคนนะในนี้มีใครที่ไม่ชอบแมลงเนี่ยอาจจะแบบอาจจะมีหลอนๆนิดนึงทุกคนนะอู้ดูดิว้าย มี skill ตีไหมอันนี้ก็คืออ๋อมี skill อ่าผมลอง อันนี้ก็คืออ๋ออ๋ออุ้ยคนแต่ว่ามันมี cooldown ด้วยทุกคนนะเดี๋ยวผมลองไปหาเดี๋ยวผมไปหาเหยื่อก่อนดูซิว่ามันตีแรงอุ้ยอะไรอ่ะ อุ้ย คืออะไรอ่ะพอลงได้ไหมลงได้ปะลงได้ ผู้คุ้มกันคุ้มกันอะไรอ่ะเอาลองดูก่อนนะ เอ้าต้องยิงอะไรอ่ะ คืออะไรเอ่ย อ๋อคนต้องยิงหัวมันนะครับ อ๋อทุกคนต้องโอ้ยอุ้ยคนมันแรงมากนะ โอ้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 อุ้ยทุกคนมันมันก็ตุยยากเหมือนกันนะเนี่ย โอเค แล้วอะไรอ่ะ เอ้า ไม่มีอะไรเลยทุกคนโอ้โหเรายิงทำไมวะเนี่ย <laughs> ไม่มีอะไรเลย โถ่เอ้ยเดี๋ยวเจอแมงป่องผมทุกคนเหมือนผมได้ยินเสียงบอทมาทุกคนเดี๋ยวเพิ่งนะ อยู่ตรงนี้นะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเป็นแมงป่องก่อน มาเลยน้องเดี๋ยวเจอแมงป่องพี่เดี๋ยวพี่มี skill นะน้องไหนดูดิ อุ้ยทุกคนเหมือนจะคนมา อุ้ยคนมันอุ้ยคนแรงมากนะ เมื่อกี้คือทีเดียวเลยอะซูมได้ไหมซูมไม่ได้เนาะ หนึ่ง ไม่โดนว่ะ โอ้โหโอ้โหไม่กินยากเหมือนกันนะอุ้ยทุกคนมันแรงอยู่นะเนี่ย ดูที่ว่าเป็นไงทุกคนถ้าหากว่าเราไปเดินนะ อุ้ยตรงนี้ก็คือ slow ด้วยนะฮะทุกคนนะ ไอตรงเขาเรียกว่าตรงตรงแมงป่องอะ slow ด้วยนะทุกคนนะไอเมื่อกี้ที่แบบแมงป่องลงมาแต่ว่าตอนนี้ของผมไม่โหลดนะ <laughs> โอเคพอเห็นอยู่ทุกคนนะไม่เป็นไรทุกคนเราก็เล่นๆไปก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้มันยังเซิร์ฟไม่ไม่สมบูรณ์นะทุกคนแล้วก็พอรู้คร่าวๆไปก่อนกันแล้วกันนะทุกคน เดี๋ยวผมขอเก็บของหมดก่อน อันนี้มียาเนาะ ระเบิดมา นี่กล่องอะไรเนี่ยนี่กล่องอะไรอ่ะ เฮ้ยเก็บได้ด้วยอ่ะ เฮ้ย คืออะไรอ่ะ ทุกคนผมว่าผมผมลองออกเข้าใหม่ไหมผมว่ามันน่าจะบั๊กอยู่หรือเปล่าเดี๋ยวทุกคนผมมองอุ้ยผมว่าอุ้ยมันเท่มากเลยเนี่ยผมไม่รู้ว่าปุ่มนี้คืออะไรทุกคนผมผมลองขอออกเข้าใหม่กันนะผมว่ามันน่าจะบั๊กอยู่นะครับ โอ้แต่ว่าสวยมากเลยอ่ะ คืออะไรอ่ะ ความสูงไม่สามารถแปลว่าตอนนี้เป็นปุ่มพุ่ง อุ้ย อะไรอ่ะบินวอล์กเหรอปึ๊บ บินกลับอ่ะไม่ใช่อะไรวะ โทษนะผมขอลองเข้าใหม่กันนะ
A few moments later.
อ่ะทุกคนเดี๋ยวเราลงเหมือนเดิมทุกคนนะเราลงโพลนะอุ้ยแต่ว่าผมชอบที่มันอยู่ตรงโพลนะทุกคนนะเพราะว่ารู้สึกว่ามันทำให้เราเนี่ยเขาเรียกว่าไงมันทำให้เราแบบลงง่ายขึ้นนะเพราะอยู่ตรงกลาง map ไงอย่างน้อยๆยังไงมันก็ตรงกลาง map มันก็ทำให้เราเนี่ยลงง่ายขึ้นอยู่แล้วทุกคนนะ โอ้โหตรงนี้สวยมากเลยอ่ะ โคตรสวยเลยอ่ะเห็นไหมเห็นไหมสวยจ้าดโอ้โห มันคืออะไรวะน่ะเอ้ย อะไรอ่ะ อ้าวแล้วต้นไม้ใช่ไปไหนล่ะ หรือว่าต้นไม้มันถูกอันนี้กลืนกินไปเหรอหรืออะไรเอ่ยเกิดขึ้น ไม่สนใจ <laughs> ขออนุญาตลงเลยแล้วกันนะ มา ตอนนี้แก้ตัวทุกคนเพราะว่าเมื่อกี้น่าจะบั๊กทุกคนเพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยผมมองไม่เห็นผีเสื้อไป ผมว่ามันน่าจะต้องมีอะไรสักอย่างแน่เลยมา แก้ตัวทุกคนพูดถึงว่าโซนนี้ถือว่าใหญ่นะมีหนึ่งมีสองมีสามนะทุกคนนะครับ ถือว่าใหญ่มากนะ โอเค โอ้แต่ว่าของไม่โหลดอีกแล้วนะ ไม่เป็นไรนะทุกคนนะเดี๋ยวเรา ถือไปก่อน แล้วกันนะครับ อุ้ย อะไรอ่ะลูมิน่าฟรุต ใช้ได้ไหม ใช้ยังไง อ๋อทุกคนมันต้องสร้างว่ะ อ่าผมว่าผมว่าอันนี้จะเป็นนี้แน่เลยผมมีมันมีอยู่อันนึงที่แบบว่า เขาบอกว่า มันจะมีที่สามารถสร้างแล้วก็ให้เรามาเก็บทุกๆเกมทุกคนนะน่าจะเป็นตัวนี้นะ คือเดี๋ยวเกมหน้าเนี่ยมันจะเกิดที่เดิมตรงนี้ทุกคนนะแล้วเราก็มาเก็บเหมือนแบบให้มันแบบเติบโตขึ้นนะที่ผมเข้าใจนะแล้วเกมที่สามเนี่ยมันจะมีของให้เราทุกคนครับอันนี้ก็จะเป็นลูกเล่นเพิ่มนะทุกคนนะสำหรับอีเวนต์นี้นะ ถือว่าดีมากนะผมมองว่ามัน มีอะไรให้เล่นเยอะดีทุกคนนะ ตรงนี้ก็โล่งมากนะทุกคนน่าจะมีของให้เก็บอยู่พอสมควรถ้าหากมันมาแล้วนะ ผมว่าน่าจะมีของให้เก็บนะแต่ว่าไม่มีของให้ทุกคนเห็นอะไรไหม มีการ ให้เราเลือกเปิดได้ทุกคนแล้วเราจะเปิดฝั่งไหนทุกคนเห็นไหมปกติเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ถ้าเรากดเปิดปุ๊บมันก็จะแบบออกไปฝั่งนู้นปั๊บอ่ะไปผิดทางปกติมันจะถ้าหากว่าเป็นปกตินะทุกคนเป็นอย่างนี้ปุ๊บ แล้วถ้าหากเราจะปิดเนี่ยเราต้องการปิดฝั่งในแบบนี้ ปั๊บ ปั๊บอ่ะเห็นไหม แต่ว่ารอบนี้เนี่ยเราสามารถเลือกได้เลยว่าเราจะปิดฝั่งไหน เห็นไหมไม่ต้องมาไม่ต้องมาแบบกังวลละผมว่าอันนี้ก็ดีนะ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยเราจะได้ไม่ต้องแบบไปเดินเปิดเพราะว่าแบบบางครั้งมันเจอคนเนาะ เราจะได้ไม่ต้องแบบไปเขาเรียกว่าเดินเดินเปิดให้มันแบบ ยุ่งยากนะ แล้วก็เผื่อเจอคนด้วยนะเราจะได้แบบไม่ต้องไปโผล่ตัวนะอันนี้ผมว่าดีนะชอบชอบชอบ ดีเลยนะฮะแต่ว่ารอบนี้ไม่เจอแมงป่องเลยนะ เขาบอกว่าแมงป่องเนี่ยมันอยู่ใน มันอยู่ใน อีเวนต์นะทุกคนนะมันจะอยู่ตามอีเวนต์นะ โหของลอยให้ผมเก็บเลย ไม่เป็นไรทุกคนนะครับเราเล่นได้นะไม่ใช่ปัญหา ขอแค่มัน ไม่ได้น่าเกลียดเกินนะครับอันนี้คืออะไรเอ่ยนี่ไงทุกคนอ๋อโอเคแปลว่าแมงป่องจะเป็นรูปแบบเมื่อกี้ทุกคนจะเป็นเครือนี้ โอเคโอเคเดี๋ยวผมเดี๋ยวทุกคนอันนี้นะ นี่ทุกคนนะถ้าหากว่าอยากได้แมงป่องทุกคนจะหน้าตาเป็นอย่างนี้ทุกคนนะเห็นไหม ปั๊บถ้าเราเก็บขึ้นมามันก็จะมี scorpion horn นะครับนี่เป็นไง ก็จะโผล่ขึ้นมาสำหรับแมงป่องนะครับเป็น summon scorpion นะมาขออนุญาตเลยเดี๋ยวเราหาคนถ้าเจอคนเราจะใช้แมงป่องผมอยากรู้เหมือนกันว่าเมื่อกี้เนี่ยมันค่อนข้างแรงนะสำหรับแมงป่องนะทุกคนนะครับเดี๋ยวเรามาเอ้ยแต่ว่าผมหานี่ก่อนดีกว่าทุกคนไอ้นั่นอะลืมเลยอะ นี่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 ไงที่ที่มันเมื่อกี้เป็นกล่องทุกคนน่าจะเป็นไอ้ผีเสื้อหรือเปล่า ใช่ไหมถ้าเป็นผีเสื้อนะชัวร์ แปลว่าของผมบั๊กใช่ไหม ให้คนลองใช้เลยนะ นี่ทุกคนเห็นไหม โอ้โห โคตรเท่เลยอะเราบินขึ้นได้ไหม ป๊าบโอ้ยน่าจะเป็นอันนี้จะเป็นปุ่ม blink ผมว่านะ เนี่ยน่าจะเป็นแบบปุ่มแบบบินเข้ามานะครับ แล้วมันบินขึ้นยังไง บินขึ้นได้ไหมแล้วก็ปุ่มนี้จะเป็นปุ่มอ๋อ อุ้ยอันนี้ดีมากนะ โอ้ผมชอบนี้มากเลยอ่ะ อ๋อเอ้ยอะไรวะเมื่อกี้ผมกลับมาที่นี่อะไรวะ คืออะไร ถ้าผมกดปั๊บไม่ได้เนาะไม่สามารถใช้ได้ที่ความสูงเหรอคืออะไรไม่รู้อุ้ย คืออะไรอ่ะเหมือนแบบว่าเราบลิงก์กลับมาที่เดิมนะทุกคนนะปุ๊บเดี๋ยวนะผมดูก่อนนะว่ามันแบบมีคูลดาวน์หรือเปล่าแล้วกลับกลับที่เดิมใช่ไหม ปั๊บ นี่มันคือเนี้ย ปุ๊บ ปั๊บอะไรวะ <laughs> ใช้ยังไงอ่ะแต่ไม่เป็นไรทุกคนถือว่าน่าจะเป็นไอเทมที่ทำให้เราสามารถบินได้นะผมชอบนี้มากเลยทุกคนนะเนี่ยมันมันมันเป็นเหมือนกับแบบ blink กลับมาที่เดิมนะทุกคนนะแต่ว่าน่าจะต้องดูน่าจะต้องรอของจริงว่าแบบของจริงเนี่ยวิธีการใช้งานยังไงทุกคนครับ เนี่ยเห็นปะ อ่ะเดี๋ยวเราลงก่อนนะทุกคนครับ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าวิธีการใช้งานเนี่ยมันเป็นยังไงนะหลักๆเนี่ยก็คือโอ้มีร้านค้านี้ใหม่ทุกคนอุ้ยแจ๋วนะ หลักๆเนี่ยเหมือนว่าจะเป็นธีมของพืชนะทุกคนนะที่แบบมารอบนี้ทุกคนนะเพราะว่าธีมน้ำเรามีไปแล้วนะทุกคนนะธีมน้ำมีไปแล้วธีมท้องฟ้ามีไปแล้วทะเลทรายมีไปแล้วรอบนี้เป็นธีมพืชนะผมว่าก็ถือว่าน่าสนใจนะเพราะว่าถ้าอย่างนั้นแล้วเนี่ยชุดอัพก็น่าจะเป็นธีมพืชแปลว่าชุดอัพที่แนวพืชเนี่ยน่าจะวนสำหรับผมคิดว่านะหรือไม่ก็น่าจะมีชุดที่มันเป็นแบบว่าแนวพืชมาแน่ๆเลยนะครับเฮ้ยน่าสนใจนะทุกคนมันเหมือนมีอะไรให้เราเล่นเยอะขึ้นนะเนี่ยเนาะโอเคเลยนะ ทำไมมืดอย่างเงี้ยมองไม่เห็นทางเลยเมื่อมันเป็นแมปหมอกเหรอ ไม่น่าใช่ไหม <laughs> คืออะไรทำไมหมอกลงอะหรือว่าจริงๆแล้วมันคือเป็นหมอกทุกคนวะเพราะว่ามันแบบเป็นแบบอันนี้เขาไงแบบเราเข้าใกล้โซนนี้หรือเปล่าโซน ต้นไม้นี้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ อืม รอบนี้ที่เห็นว่ามีอัปเดตใหม่ก็จะเป็นเนี่ยทุกคนมีตัวแมงป่องนะสกอร์เปียนนะทุกคนแล้วก็ มีส่วนของเนี่ยมีเมื่อกี้ผีเสื้อทุกคนที่แบบน่าสนใจมากนะแล้วเขาก็บอกว่ามีพาหนะใหม่ด้วยทุกคนนะก็คือเป็นกวางมานะแต่ผมยังไม่เห็นกวางนะทุกคนนะเห็นว่ามีมามาด้วยทุกคนสำหรับพาหนะใหม่ทุกคนนะเป็นกวางนะน่าสนใจอีกแล้วนะครับไหนดูซิอันนี้คืออะไรเอ่ย อันนี้คืออะไรอ่ะแก เฮ้ย น่าจะเป็น เอาไว้เป็นยิงบอสไหมเดี๋ยวเดี๋ยวลองดูสิ อะไรเมื่อกี้เหมือนจะผุดอะไรออกมา อ๋อโอเคเราหลบได้โอเคโอเคไม่น่ายากโอ้ไม่น่ายากใช่ไหม แล้วเลือดมันอยู่ไหนอะอ๋อโอเคมีเลือดอยู่ อุ้ยมันมีกล่องด้วยนะ เดี๋ยวหลบก่อนนะครับน่าจะไม่โดนหรอกผมว่าน่าจะยิงน่าจะยิงเราโดนยากเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะช้านะ ใกล้ยังใกล้แล้วโอเคหลบจุกโอ้โหเรามันโคตรจุกเรามันโคตรคม แต่มันมันแบบมันเรามันแบบ pro player โอเค ตุยแล้วทุกคนครับ ก็จะมีของให้เราดูที่ว่า open เป็นอะไรเอ่ยนะ เป็นของเหรอ เอ่อ เอาจริงๆของ ของไม่ค่อยคุ้มเลยนะมีอะไรให้อีกไหมอย่างแค่อย่างเดียวเองเหรอ อุ้ยทุกคนมันไม่มีอะไรให้เลยนะเนี่ย ปืนเมื่อกี้ยังดูดีกว่า <laughs> อะไรครับเนี่ย เดี๋ยวเราหาคนนะทุกคนนะเดี๋ยวผมจะเอาสกอร์เปียนไปลองจัดการเขาดูนะว่าแบบมันแรงสักแค่ไหนทุกคนก็คือแมงป่องของเรานะแต่ว่าพูดถึงแมงป่องทุกคนนะแมงป่องเนี่ยค่อนข้างเอาจริงแอบแอบแอบแบบน่ากลัวอยู่นะทุกคนดูดิ คือแบบอย่างผมเนี่ยก็ไม่ค่อยชอบพวกแมงมุมนะทุกคนนะก็แบบแอบขนลุกนะทุกคนนะไม่แน่ใจว่าคนที่ กลัวแมลงเนี่ยจะเล่นได้หรือเปล่าทุกคนนะแล้วก็เห็นว่ามันมีทั้งหมดสอง skill นะคนมี skill ตีทั่วไปนะเห็นเขาว่างั้นนะผมดูซิว่ามันมีอะไรบ้างแต่ที่จะเห็นก็คือเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยจะเป็นการยิง missile เนาะ นี่จะเป็นตีอ๋อนี่อ๋อโอเคเป็นตีทั่วไปเนาะ ability โอเคต่อยต่อย แล้วก็ทุบโอเคแล้วก็จะมีมุดดินน่าจะเป็นตรงกลางนี้ลองดูสิ มุดดินไป นี่ทุกคนนะถ้าหากเอามุดดินเนี่ยเราจะไปเร็วขึ้นนะอุ้ยถือว่าดีนะเนี่ยเฮ้ยเวอร์นะ เอาดีโอ้ยแต่ว่า cooldown ไม่นานนะต้องใช้ว่าไม่ใช่แค่ต้องใช้ไม่ cooldown สิต้องใช้คำว่าใช้ได้ไม่นานนะ แต่ว่าเห็นว่าถ้าหากว่าเรามุดดินนะทุกคนนะ เราจะไม่โดน damage จากศัตรูนะครับแต่ว่า damage เนี่ยจะมาตกที่แมงป่องแทนนะทำให้เราผมว่าอันนี้ก็ค่อนข้างดีนะถือว่าเอาไว้เอาไว้จุกหลบได้ทุกคนนะเห็นไหมเอาไว้จุกหลบได้เอาไว้แบบอะไรเงี้ยอุ้ยอะไรอะอะไรอะ ทำไมมันมีหมอกล่ะเมื่อกี้คืออะไรอะ เฮ้ย อันนี้คืออะไรเอ่ย ใช้ได้ไหม อ๋อใช้ skill ได้ทั่วไป อ๋อโอเคแปลว่าเราลงเข้าไปใต้ดินของบ้านไม่ได้นะทุกคนนะนี่ผมจะลองลงไปใต้ดินนะทุกคนนะมันไม่ให้นะทุกคนนะเนี่ยมันไม่ให้นะฮะ พอเจอโต๊ะเขาออกมาละโอเคเออเออผมก็กลัวมันแบบมันจะมีคนมุดดินแยกหรือเปล่าทุกคนไม่มี cooldown ว่าจะต้องยกเลิกตอนไหนทุกคนนะสามารถขี่ได้ตลอดนะ แต่ว่าถือปืนไม่ได้นะฮะเวลาขี่อันนี้นะ ก็จะเป็นพาหนะทั่วไปแล้วก็เอ๊ะผมผมเขาบอกว่ายิงรถเนี่ยมันแรงมากนะผมลองสิ ปุ่ม อุ้ย โหทุกคนแบบว่าไอโซนที่มันโดนเนี่ยทุกคนแปลว่าถ้าเราแบบ โหทุกคนมันแรงมากนะล้อแตกหมดเลยเอ้ยผมผมได้ยินเสียงว่ะมุดดินไปเลย ไป ไปแล้วจ้าเอ้ากดผิด เดี๋ยวสิ ปึ้ง ไม่มี skill โจมตีนะทุกคนนะโอเคครับทราบไปว่าเราต้องโผล่ขึ้นมา โอ้ยเดี๋ยวดูสิว่ามันเจ็บมัน ถ้าเราเป็นแมงป่องปั๊บ อุ้ย มันก็เลือดลดเร็วอยู่นะทุกคนนะ ก็ ก็ถือว่าลดเร็วอยู่นะ อ่ะ เราลองตีสิ อุ้ยแต่ว่ายิง อุ้ย ทุกคนมันแรงอยู่นะเนี่ย เม็ดเดียวเลยอะ แล้วก็เหมือนว่า ถ้าหากว่าใครอยู่ตรงนี้น่าจะเจ็บนะ ผมว่าน่าจะเจ็บนะเนี่ย ไอ้ตรงเนี้ย ผมว่าน่าจะเป็นแบบพิษหรือเปล่า เออ จริงด้วยผมว่ามันเป็นพิษว่ะ ผมว่าน่าจะเป็นพิษนะ แล้วก็ถ้าหากว่าเนี่ยใครไปยืนตรงนี้ก็คือช้าด้วยนะ อุ้ยค่อนข้างโกงนะเนี่ย ไอ้ตรงเนี้ย ไอ้ skill มันอะ แต่ว่ายิงยากนะ เมื่อกี้ลองยิงไปก็คือไม่ได้ยิงง่ายเลยนะทุกคนนะ แอบยิงยากอยู่นะ น่าจะเป็นตัวเขาเรียกว่าแบบของอีเวนต์ดีนะ อันนี้นะ อันนี้ก็เอาไว้มุดเนาะ แต่ว่าไวนะ ผมว่าเอาไว้จุกได้อยู่นะทุกคนนะ เอาไว้จุกหลบ เพราะมันมันไม่มีเสียงนะ ไม่แน่ใจว่าถ้าหากเอามาจริงเนี่ย เป็นยังไงเหมือนกัน เพราะมันไม่มีเสียงไงทุกคนเนี่ย มันเงียบมากนะ เอาแบบเอาไว้แบบจุกหลบซ้ายขวาหรือเปล่า หรือว่าแบบเอาไว้ดันหรือเปล่า แล้วเราก็ยิง จิ้ว เอ้า ติดเหรอ เอ้า อืม เอ้า คือฉันยิงไม่โดนเหรอยังไง โอ๊ย อืม อ่า แล้วก็ก็ยิงใหม่นะครับ ปุ้ง ยิง ปุ้ง ปัง แก ประมาณนี้ทุกคนนะ สำหรับตัวแมงป่องนะทุกคน แต่ที่เรารู้ก็คือว่ายิงรถเนี่ยคือล้อแตกเร็วมากนะทุกคนนะ เวลาที่เอาไปยิงรถนะ แปลว่าโซนที่เขาเรียกว่ารถคันไหนที่อยู่ในบริเวณของ skill มันทุกคนเห็นไหม skill มันจะมี skill อยู่ทุกคน แปลว่าล้อแตกหมดเลยนะ ถือว่าแอบโกงนะเนี่ย เพราะว่ารถเนี่ยเป็นพาหนะหนึ่งที่สำคัญมากนะในเกม PUBG Mobile ทุกคนครับ พอมันยิงรถพังง่ายอย่างนี้เนี่ยผมว่าอาจจะมี nerf ปะเนี่ยในอนาคตนะ ไม่แน่ใจว่าของจริงมาจะเป็นยังไงเหมือนกันนะทุกคนจะถูก nerf หรือเปล่านะ เพราะว่าก็ค่อนข้างตัดล้อได้แบบโหดมากนะ แต่ว่าถูกยิงก็ง่ายอยู่นะ เดี๋ยวผมลองใหม่ทุกคนนะ อุ้ย เห็นปะ คือทีเดียวอะ ล้อไปหมดอะ คือมันแรงอยู่นะเนี่ยทุกคน เวอร์นะเนี่ย อืม ปัง มุดดินไป หมุน โอ้ย เอาดี แล้วนี่มี cooldown ไหม อ๋อมี cooldown ด้วยนะครับ ถ้าหากว่าเราแปลงเป็นมุดดินนะ โอเค แต่ก็ไม่นานนะ ก็พอได้อยู่นะครับ เก็บไว้ก่อนนะ ผมยังไม่เห็นกวางเลยนะฮะ ไม่แน่ อุ๊ย โอเค ผมได้ยินเสียงปืน ไม่มีเสียงปืน เสียงคน โอ้โหแล้วคมมากอะ แล้วคือแบบว่า KluayMan มันคมเกินไง แต่ว่าผมเป็นหมอกไม่แน่ใจว่าไอ้หมอกหมอกเนี้ยคือเป็นอัปเดตมาเป็นหรือเปล่าทุกคน เพราะว่าผมหมอกหนาจัดเลยเนี่ยเห็นปะ หมอกหนาจัดตลอดเวลาเลยนะทุกคนไม่แน่ใจว่ามันเป็นฝั่งของพิษของต้นไม้หรือเปล่าหรือว่ามันต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่านะทุกคนนะหมอกลงจัดเลยอะเห็นปะ มองอะไรไม่ค่อยเห็นเลยนะทุกคนนะ อาจจะทำให้แบบว่าเรายิงระยะไกลลำบากขึ้นนะเนี่ยอย่างเงี้ยเพราะว่าเออเขาเรียกว่าไงมันมองไม่เห็นเนาะระยะไกลเนาะแต่ว่าคนที่เล่นสายแบบสายดักอะไรเงี้ยน่าจะเล่นง่ายขึ้นเลยอย่างงี้เพราะว่ามันโอ๊ยอะไรเนี่ย เพราะว่ามันมันน่าจะแบบเขาเรียกว่าไงมันโอ๊ย มันน่าจะแบบว่าทำให้เขาแบบอยู่ได้ขึ้นแล้วผมยิงตรงไหนวะเนี่ยโอ๊ย อุ๊ยทุกคนมันยิงไง อุ๊ย อย่าพึ่งโอ้โฮไอ้ตัวนี้มันน่ากลัวว่ะ โอเคโอเคโอเค อุ๊ยทุกคนผมจะน็อกว้าย หลบไง จูเกอร์ไง จูกไง อะไรน้อง เหมือนเท่เหมือนเท่มากหรอคืออะไรเอ่ยมีของอะไรให้ไหม ไม่มีเลยคุณยิงทำไมวะเนี่ย เหลือจะเชื่อ ยิงทำไมอ่ะไม่เห็นมีอะไรให้เลยอ่ะโอ้โหเสียข้าวเสียของหมดเลยอ่ะทุกคนนะฮะน่าจะประมาณนี้ก่อนทุกคนนะสำหรับเบต้าหนึ่งนะทุกคนนะของอีเวนต์ สี่จุดสอง หรือว่า patch สี่จุดสอง แหละทุกคนตอนนี้เนี่ยยังไม่มีอะไรเพิ่มเติมมานะที่เห็นก็คือแมงป่องตัวนี้เลยทุกคนที่แบบรู้สึกว่ามีประโยชน์มากนะก็ต้องรอดูว่าจะมีอะไรให้เราอีกไหมทุกคนอย่างไหมมันมีมุดนะป๊าบ ค่อนข้างเงียบด้วยนะครับแล้วก็มาโผล่ข้างหลังโบ๊ะแล้วเราก็ยิงเป้งอ้าวกดผิดโป้ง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  อ่ะไม่เห็นน็อกเลยอะ เฮ้ย ไม่น็อกเลยเหรอ เออน็อกน็อกน็อกมันต้องแอบยิงยากอยู่นะทุกคนนะเห็นไหมก็คืออะไรก็คือประมาณนี้ทุกคนแล้วก็มีเอาไว้ตีเล่นได้นะครับปัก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 นะโหแต่ว่าน่ากลัวจริงทุกคนนะสำหรับแมงป่องตัวนี้นะ <laughs> เฮ้ยผมขนลุกว่ะขนลุกอ่ะทุกคนไอ้แมงป่องตัวเนี้ย <laughs> กลัว แต่ทำดีนะถ้าพูดถึงคือทำดีเลยทุกคนนะ ค่อนข้างมีแอนิเมชันที่ชอบมากนะทุกคนนะไปทุกคนเดี๋ยวเราไว้เจอกันอีกทีก็คือคลิปหน้ากันละกันสำหรับ patch สี่จุดสอง หรือว่าอีเวนต์เกี่ยวกับพืชนั่นเองนะทุกคนนะครับก็ก่อนจะจากกันทุกคนนะฮะแล้วทุกคนชอบสำหรับอีเวนต์นี้ไหมทุกคนนะฮะรู้สึกเป็นไงบ้างสำหรับอีเวนต์พืชแมงป่องเป็นไงน่ากลัวดีไหมแล้วก็ประโยชน์ดีไหมทุกคนชอบอะไรบ้างสำหรับใน beta patch สี่จุดสอง ทุกคนก็ไงคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ นี่ มุดดินไป บัม ปึ๊บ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 ขึ้นมา แล้วก็ยิงปิ้ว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 แล้วก็เราสามารถที่จะบินได้ ยังไงแล้วเดี๋ยวเราบินให้ดู ปั๊บ เราพุ่งไปฟู เราบินไปทิ่มไปฟึบ เราว้ามาซ้ายมือได้ไหมปั๊บเราบินไปปั๊บนี่ ปั๊บ ปึ๊บฟิงกลับมา เป็นไงล่ะ ปึ๊บนี่ ฉันมันช่างสวยเหลือเกินอ่ะ ฉันสวยได้ขนาดนี้แล้วเนี่ย ปุ๊บเป็นไงแล้ว ปั๊บเป็นไงแล้ว อุ้ย อุ้ย ถือไปได้ไงเนี่ย